สีสันโซเชียลนะครับพาไปดูการประกวดนางงาม ไม่ใช่คุณผู้ชมอย่าไปคิดอย่างนั้นสิ นึกว่าจะ พาไปดูดราม่านางงามไม่ใช่
ค่ะ
คนละอันกัน
ค่ะ
แล้วมิ้วหัวเราะอะไร
จริงๆช่วงนี้เราต้องยิ้มเราต้องหัวเราะไงคะกลัวถ้าเล่าเรื่องนั้นไม่รู้จะได้ยิ้มหรือเปล่า
ฮะ เนาะงั้นไปอีกนางงามหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
ถามก่อนถ้าหากว่ามิ้วมีโอกาสไปประกวดนางงามเอ๊ะคุณเคยประกวดไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยใช่ไหม
ใช่
งั้นสมมุติว่าคุณประกวด แล้วคุณได้รางวัล
ค่ะ
สมัยก่อนเขาจะเป็นให้ขันให้สบู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อา เหรอคะ <chuckles> ให้ขันให้สบู่เหรอคะ
สมัยก่อนเป็นแบบนั้น
ยุคพี่ก๊อฟอะเหรอคะ
ไม่ใช่ คุณจะไปพูดอย่างนั้น
อ้าว
ยุคก่อนผม เคยสัมภาษณ์แบบพวก ผู้ใหญ่หน่อยอะ
<chuckles> เอาเลยนะเอาเลยนะแหม ไม่ยอมรับเลยนะ <chuckles>
เขาก็จะบอกได้รางวัลนะโอ้โหสู้กันแทบแย่ได้ขันได้สบู่แต่มันก็ภูมิใจแล้ว
อืม ค่ะ
จะถามว่าสมมุติว่าคุณประกวดแล้วคุณชนะ อารมณ์วินาทีนั้น
ค่ะ
คุณจะทำยังไง
คือมันลำบากใจเหมือนกันนะพี่ก๊อฟ
อ้าวโห
<chuckles> มาเป็นเรื่องเป็นราวเลยเรื่องเป็นราว
เป็นจริงเป็นจังเลยอะเป็นจริงเป็นจังเลยอะ
คือถ้าเราดีใจแบบออกนอกหน้าก็เกรงใจคนที่มาประกวดด้วยกันเดี๋ยวจะดูเหมือนว่าอุ๊ยมั่นใจเกินเหตุเพราะได้รางวัลแล้วดีใจขนาดนั้น
มีเหตุผล
ใช่ไหม
จริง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 
มันก็ลังเลว่าเอ๊ะเราจะดีใจแบบเต็มที่ดีหรือเปล่าเกรงใจ
โอ้ขนาดชนะยังลำบากนะ
ผู้ร่วมประกวดคนอื่น
จริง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 
ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นมิวก็ นะ
yes อย่างเงี้ยเหรอ
นี่แน่
สำเร็จแล้ว
<laughs> นี่แน่
ประมาณเนี้ยเหรอนี่เกรงใจแล้วเหรอ
นี่เกรงใจแล้ว
อ้าวเดี๋ยวคุณไปดูนะ
ค่ะ
คุณไปดูว่าถ้าหากว่าคุณมีโอกาสจะประกวด
อืม
นางงามอะไรก็ไม่รู้แหละตอนเนี้ย
มิสซิสอะไรสักอย่าง
นะ
ค่ะ
ถ้าคุณชนะ คุณต้องประพฤติแบบนี้
ค่ะ
นี่คือการเก็บอาการเก็บอารมณ์และแสดงออกได้ดีที่สุด
ค่ะ
ในการคว้ามงกุฎมา เชิญชมฮะ
หมายเลข 22 นะครับเด็กหญิงปรียาวดีผาละนัทนะครับ ไปใส่ละบัดนี้ โอ้ยดีใจนะ เดี๋ยว โอ้ยดีใจ มากอดกันลูกกอดกันหมายเลข
เป็นไงมิ้ว
22 นะครับ
งงเลยสิ
อ๋อ
อย่างนี้คือถูกต้องเห็นไหมจะต้องมีอาการตกใจปิดปากปิดปากแล้วเดินไปเดินมาเอายังไงดีนะปิดตาหน่อยนะน้ำตาไหลไหมน้ำตาไหลไหมเอ๊ะทำยังไงดี
เอ็นดูอ่ะ
ทำตัวไม่ถูกเลยอย่างเงี้ยจนเพื่อนต้องสะกิดเฮ้ยเธอที่ซ้อมไว้ไงใครชนะมาจับมือกันก่อน
เออแล้วเราต้องกอดกันก่อนนิดนึง
เนี่ยเป็นไง คนแซวกันเต็มระบบน้องจริตคือแบบใช่ถูกต้องนี่คือการประกวดนางงามจักรวาล คนแซวแบบนี้เลย
ค่ะ
บอกต้องแบบนี้เลยมันเป๊ะ
อ๋อใช่ๆจะต้องมีท่าปิดปากอย่างนี้เวลาได้มงก็จะแบบ
เห็นไหม แล้วก็ต้อง แล้วก็ตามที่มิวบอกอ่ะมันต้องแบบ ทำตัวไม่ถูกจะดีใจเกิน
ใช่จะดีใจเกินเหตุก็ไม่ได้
นี่ไง คุณศึกษาไว้นะ
เพราะเราต้องร่วมยินดีกับคนที่เข้าประกวดคนที่ได้รองด้วย
นี่อ่ะเนี่ยเผื่อปีหน้าคุณไปประกวดนางงามเงาะนะ
พี่กอล์ฟมาอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
คุณชอบทานผลไม้อะไร
เงาะ
เห็นไหมผมก็ส่งถูกแล้วนี่
แต่ชอบจริงชอบเงาะ
ผมก็ส่งไปถูกแล้วอะ
ก็กลัวต้องแต่งตัวเป็นเงาะหรือเปล่าวะ
นางงามเงาะ
เหรอคะ
นะ
ได้
ศึกษาไว้ปีหน้า
ได้ได้
เดี๋ยวส่งเข้าประกวด
ค่ะ
โดย ZAAB TODAY
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวซ้อมเดินเลยแต่วันนี้เลย
สุดยอด
หรือว่าจะซ้อมอันนี้ดี
อะไรอ่ะ
เขาแข่งกัน
ฮะ
อุ้ยเขาแข่งกันแบบยิ่งใหญ่เลยพี่ก๊อฟ
ยังไง
อ่ะเดี๋ยวมิ้วไปประกวดนางงามพี่ก๊อฟไปแข่งอันนี้
เฮ้ยเหรอแข่งอะไรอ่ะ
ไปดูภาพ อ่ะเดี๋ยวรอภาพนิดนึง
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
อ้าวพี่อะไรเหรอไม่เห็น
บอนี่บางชื่อกโมแต่
ผ่านเลยได้ไหม
เขาแข่งใส่หัวกันระหว่างช้างกับหนูน้อยคนนี้
อันนี้คือแค่ดูพี่ก็โอ้ไม่ไหวแล้ว
เวียนหัว เออโน้วัยเรามันไม่ได้
ไม่ไหวแล้ว
นะ
โอ้อ๋อเหรอเขาแข่งกันเหรอโอ้เอ็น่ดูช้างแบบน่ารักจังเลยอ่ะ
ใช นะคะ ไอ้หนูน้อยคนนี้ก็จัดเต็มเห็นไหมเต็มที่
สู้กันนะสู้กันอ่ะ
ค่ะ
แหมช้างไม่ยอมแพ้ซะด้วยสิ
ค่ะ
ไปกิจกรรมอันนี้กันดีกว่าฮะ
ใช่ค่ะชวนไปเที่ยวกันหน่อยหนาวนี้นะคะคลื่นความคิดชวนคุณไปแอวเหนือในกิจกรรมหน้าฮักแต๊แพร่น่านลำปางค่ะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองประจำจังหวัดเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ พระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่านค่ะงดงามด้วยสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมสกุลช่างน่านที่สวยงามพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่โบราณสถานอายุกว่าพันปีเจดีย์สีทองอารามทรงแปดเหลี่ยมศิลปะแบบเชียงแสนนะคะชมอันซีนเงาพระธาตุสักการะพระแก้วดอนเต้าพระพุทธรูปคู่เมืองลำปางที่วัดพระธาตุลำปางหลวงวัดไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของไทยค่ะชมความงามวัดภูมินทร์กระซิบรักณเมืองน่านจิตรกรรมฝาผนังปู่ม่านย่าม่านสัมผัสประวัติศาสตร์เมืองล้านนาที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของวิถีชาวบ้านและศิลปะวัฒนธรรมผ่านชุมชนที่ยังคงเอกลักษณ์พื้นถิ่นไว้อย่างเข้มแข็งนะคะ โฮงเจ้าฟองคำเรือนเก่าแก่ที่เคยเป็นที่พำนักของเจ้าเมืองน่านในอดีตปัจจุบันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เมืองน่านผ่านเข้าของเครื่องใช้โบราณและงานหัตถศิลป์ล้านนาและร่วมทำตาแหลวจิ๋วเครื่องรางมงคลสไตล์ล้านนาค่ะ
เรียนรู้นะครับการทำโคมมะเต้าที่บ้านโคมคำครับซึ่งเป็นโคมแขวนแบบล้านนา นำมาใช้ประดับตกแต่งอาคารบ้านเรือนนะฮะเพื่อความสวยงามและสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่เจ้าของบ้านศึกษาวิถีชีวิตการทำเซรามิกลำปางและเรื่องราวความเป็นมาของชามไก่ที่พิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีนะครับเวิร์กช็อปฮะวาดลวดลายบนเซรามิกด้วยฝีมือของตนเองและนำไปใช้งานได้จริงวันที่ 27-29 พฤศจิกายน 2518 นี้นะครับเส้นทางกรุงเทพแพร่น่านลำปางเดินทางไปกลับ โดยสายการบินนะฮะมีน้ำหนักกระเป๋าเอาใจใส่ช็อปครับสมัครแล้วก็ขอโปรแกรมเดินทางได้ที่ LINE ฮะ @thinkingradio ครับ เวลาหมดแล้วนะจ๊ะ
ค่ะลาคุณผู้ชมนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ